สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook ทุกๆคนนะคะมื้อนี้บ่ได้เรียนค่ะก็เลยว่าสิมาอัดวิดีโอเพลงนะคะหนึ่งผลงานเพลงนี้ของพี่ตั๊กแตนชลดานะคะ อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้นะคะมื้อนี้เสียงสดเสียงแหบจักหน่อยจั่งใดกะอดสมอดสาฟังนะคะ แฟนของใครโทรมา ฝากน้ำตา ไว้ที่แก้มของฉัน เขาโทรมาร้องรำพัน บอกว่าคนของฉันนั้นนี่เขาเป็นเจ้าของ เป็นแฟนของเธอใช่ไหม หรือเป็นใคร ถึงโทรมาเรียกมาร้อง ถ้าหัวใจมีเจ้าของ บอกตรงๆสักคำได้ไหม ไม่ต้องหลอกกัน สิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไป สิ่งที่ใจรู้ไม่เท่าทัน บอกเขาให้ทีว่าฉัน ก็ยังเสียใจ อยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยากเป็นชู้ ถ้าฉันรู้ ฉันจะรักเธอไหม ความผิดของฉัน คือไม่รู้และไม่ตั้งใจ ไม่คิดโทษใคร นอกจากใจฉันเอง ที่ไม่รักดี ขอให้เราเลิกกัน ขอให้มัน สิ้นสุดเพียงแค่นี้ ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้ อยากรักไม่อยากเป็นชู้ เอาส่ำนี้ก็แล้วกันนะคะ ไปหับหมู่ก่อน <laughs> บ๊ายบายค่ะ ฝากติดตามมินแน่ก็แล้วกันค่ะ